สวัสดีครับหนูพี่อยากทักสบตาแค่ครั้งเดียวใจก็รัก แค่ได้เห็นก็มีพลังรัก Baby I love you yeah อยู่ตรงนี้ได้ไหม ครั้งแรกที่เจอใจมันเต้นดัง ยิ้มของหนูทำเอาพี่แทบจะพัง ไม่ต้องการใครอื่นแค่อยู่ด้วยกันจับมือกันไว้เดินไปด้วยกันทุกทาง ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงเธอทักทุกคำที่พูดมาเติมพลังให้รัก Baby girl พี่ขอสัญญาไม่เปลี่ยนไปรักนี้ตลอดกาลมีเธออยู่ข้างใน นี่คือ love song ไม่ใช่แค่ rap ไม่ต้องคูลอะไรแค่มีเธอข้างกาย มีแค่หนูคนเดียวที่พี่อยากจะ say I love you every day ไม่มีวันจางหาย ไม่มีวันจางหายuh, uh, ทุกข้อความที่ส่งไปก็อยากให้เธอ read เห็นชื่อหนูขึ้นมาใจมัน vibe so sweet พรุ่งนี้จะหนักแค่ไหนไม่เคยกลัว มีเธอเป็นพลังใจ yeah พี่พร้อมลุยชัวร์เธอคือไฟในคืนที่มันมืด อยู่ตรงนี้ด้วยกันโลกนี้ไม่หยุด ไม่ใช่แค่ฝัน ไม่ใช่เรื่องเล่น พี่จะรักเธอจริง ๆ ไม่มีวันเปลี่ยนเป็นอื่น Baby girl yeah เธอคือหัวใจรอยยิ้มของเธอทำทุกวัน bright โอเค alright ขอแค่มีเธอ จะไปกับหนูทุกที่ไม่ต้องการใครเลย นี่คือ love song ไม่ใช่แค่ rap ไม่ต้องคูลอะไรแค่มีเธอข้างกาย มีแค่หนูคนเดียวที่พี่อยากจะ say I love you every day ไม่มีวันจางหาย yeah ไม่มีวันจางหาย yeah เดินไปด้วยกันไม่มีวันแยก หัวใจของพี่ให้เธอไม่เคยเปลี่ยนแปลง Baby I love you ทุกเช้าทุกคืน รักหนูตลอดไป forever into night